เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำแล้วก็วิธีการใช้งานของฮอร์โมนนมสดแล้วก็ฮอร์โมนไข่นะคะแบบ 2 in 1 นะคะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามชมช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะคะที่รวมอยู่ในขวดเดียวกันไว้ใช้งานนะคะซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะก็จะมี คุณสมบัตินะคะช่วยในการ เร่งดอกนะคะเร่งผลนะคะช่วยให้ถ้าเราใช้ในผักสลัดเนี่ยก็จะช่วยให้ผักเนี่ยแตกยอดได้ไวนะคะแล้วก็มีรสชาติที่ดี เพิ่มมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมจะมีใบที่ สดกรอบดีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็รสชาติที่ดีด้วยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวโบเองนะไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะก็คือโบใช้ก็ตั้งแต่แรกๆเริ่มปลูกเลยนะคะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้อีกเลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะถามมาว่าอยากให้โบนะพาทำหน่อยนะคะโบก็เลยจะมาพาทำนะคะว่าทำยังไงบ้างนะคะ สำหรับวัสดุนะคะวัตถุดิบและอุปกรณ์ของเรานะคะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นนมสดนะคะ แล้วก็ใช้เป็นนมวัวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะคะจะมีนมเปรี้ยวแล้วก็มีไข่ไก่นะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการผสมในวันนี้นะคะ ส่วนขวดนะคะถ้าคุณผู้ชมหาได้โบอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมใช้เป็นขวดน้ำอัดลมนะคะจะดีกว่าเพราะว่ามันจะมีความหนาแล้วก็ ทนแรงดันนะคะที่อาจจะเกิดในขวดได้ดีมากกว่านะคะเพราะว่าถ้าจะใช้เป็นขวดตัวนี้เลยมันค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ฝาปิดไม่ค่อยแน่นด้วยนะคะมันจะทำให้ขวด ระเบิดได้นะคะหรือว่าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยใช้เป็นขวดน้ำเปล่าก็ได้นะคะคุณผู้ชมก็ใช้แบบนี้นะคะ สำหรับอัตราส่วนการผสมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวมากมายนะคะคุณผู้ชม ถ้าประมาณนี้เนี่ยใช้เป็นนมเปรี้ยวขวดเล็กก็ได้นะคะขวดละ6-7 บาทเนี่ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยโบมีขวดแบบนี้นะคะที่ซื้อมา10 บาทนะคะแต่ว่าโบจะใช้แค่ครึ่งขวดนะคะถ้าเต็มขวดประมาณนี้ก็ใส่1ขวดได้เลยนะคะหรือว่านม1ลิตรก็ใส่1ขวดได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับนมเปรี้ยวเนาะแต่วันนี้นมสดโบเองมีแค่ ไม่ถึงครึ่งขวดนะคะเพราะว่ากินไม่หมดแล้วก็มันก็บูดไปแล้วนะคะตัวนี้เป็นนมบูดนะคะคุณผู้ชมจะใช้เป็นนมที่ไม่บูดก็ได้นะคะ สำหรับไข่ก็ใช้1ฟองแต่ถ้าจะทำ ถ้านมเต็มขวดนี้ก็ใส่ไข่ประมาณ3ฟองนะคะคุณผู้ชมต่อนมเปรี้ยวขวดละ10 บาท1ขวดนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงเนี่ยวันนี้โบจะใส่แค่1ช้อนโต๊ะนะคะถ้านมเต็มขวดนี้นะคะให้ใส่2ช้อนโต๊ะได้เลยนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยพวกวัตถุดิบ เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวนะคะ ก็กะกะประมาณเอาก็ได้นะคะ ไม่ต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกโบก็จะ ใส่ตอกไข่ลงไปนะคะไข่ไก่1ฟอง แล้วก็น้ำตาล 1ช้อนโต๊ะพูนๆไปเลย นี่นะคะ แล้วก็ตีไข่ให้มันแตก พยายามตีผสมนะคะ จนน้ำตาลละลายนะคะ แต่โบก็จะใส่นมเปรี้ยวลงไปเลย สักประมาณครึ่งขวด คนให้น้ำตาลละลายดีก่อนนะคะคุณผู้ชมเราถึงจะเติมลงไปในขวดของเรา นี่ก็เริ่มละลายดีแล้วนะคะ นี่โบก็จะเติมลง ในขวดที่เราจะใช้งานเลยนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วโบก็จะเทนมลงไป ก็จะเห็นว่านมมันเป็นก้อนๆนะคะ มันจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นนมบูดนะคะคุณผู้ชม ปิดฝาให้แน่นนะคะ ก็ พลิกกลับขวดนะคะ ให้ นมนะคะ กับพวก น้ำตาลไข่แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ เข้ากัน ก็จะยังเห็นว่านมมันจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะวางไว้แบบนี้นะคะ ไว้ในร่มนะคะ ประมาณ 2-3 วันนะคะ เราก็จะนำมาใช้งานได้นะคะ ในระหว่างที่เราหมักภายใน 1-2 หรือ 3 วันนี้นะคะ ในทุกๆวันคุณผู้ชมจะต้องมาคลายนะคะ แก๊สออกแบบนี้ นะคะ แล้วก็ค่อยปิดฝาไว้ใหม่ แล้วก็พลิกกลับขวด นะคะ สัก 2-3 รอบนะคะ แล้วก็วางไว้เหมือนเดิมนะคะ ทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะ แล้วทีนี้นะพวก ส่วนผสมของเรามันก็จะเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันนะคะคุณผู้ชม เนี่ยเอาไปวางไว้ในร่มนะคะ แล้วก็ คายแก๊สออกในทุกๆวันนะคะ ทุก วันนะคะ แต่ว่าเราจะวางไว้ในร่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูกันนะคะ ว่าเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงค่ะ ฮอร์โมนไข่นมสดของเราก็ครบ1วันแล้วนะคะ คุณผู้ชมเขาก็จะมีลักษณะ แยกชั้นแบบนี้นะคะ ให้เราคลาย แก๊สข้างในขวดออกก่อนนะคะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็มาพลิกกับขวดชึบ ไปมา แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะวางไว้ในร่มเหมือนเดิมนะคะ พรุ่งนี้เราถึงจะมาพลิกกับขวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฮอร์โมนไข่นมสดของเราวันนี้ก็ครบ2วันแล้วนะคะ คุณผู้ชมวันนี้เราก็จะมากลับ ขวดนะคะ แล้วก็คลาย แก๊สที่อยู่ข้างในนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง นี่คลายแก๊สออกก่อนนะคะ แล้วก็ปิดไว้ ตามเดิม แล้วก็กลับขวดไปมา แล้วก็วางไว้ในร่มอีกตามเดิมนะคะคุณผู้ชม ฮอร์โมนไข่นมสดของเราวันนี้ก็ครบ วันที่3แล้วนะคะ วันนี้โบก็จะมาคายแก๊สออกเหมือนเดิม แล้วก็ปิดฝา แล้วก็จะกลับขวด เริ่มไม่มีแก๊สแล้วนะคะ น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ
เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานสำหรับฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด 2 in 1 ของเรานะคะ ก็คือเป็นการหมักอยู่ 3 วันด้วยกันนะคะ ก่อนใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมกลิ่นก็จะเหมือนกับโยเกิร์ตเลยนะคะสำหรับอัตราส่วนการใช้งานนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ หรือว่า 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ 1 ลิตรก็ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้โบก็ได้เตรียมฟอกกี้มาแล้วนะคะ ขวดนี้ก็ประมาณ 1 ลิตรนะคะ คุณผู้ชมโบก็จะ ผสมใส่เลยนะคะ ก่อนที่จะใช้งานก็พลิกกลับขวด สักหน่อยนะคะ ให้เนื้อ ของฮอร์โมนเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ชืบ 1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นต้นกล้านะคะ อยู่ในถาดแบบนี้เราไม่ควรฉีดนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจะทำให้น้ำอยู่ในถาดเนี่ยเกิด เป็นอาการเน่าได้นะคะคุณผู้ชม ฉะนั้นเราควรที่จะฉีดพ่นนะคะ ให้กับต้นผักสลัดนะคะ ที่อยู่ในกล่องแบบนี้แล้วนะคะ หรือว่าอยู่ในปลูกในดินก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม สำหรับวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ สามารถใช้กับต้นกล้านะคะ ผักต่างๆทุกชนิดนะคะ ได้ตั้งแต่อายุ 14 วันขึ้นไปเลยนะคะ หรือว่าเรานำลงแปลงปลูกจริงแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ในถาดเมื่อกี้เราไม่ควรที่จะฉีดพ่นนะคะ เนื่องจากว่าจะทำให้เกิดน้ำเน่าได้นะคะคุณผู้ชม เนี่ย แล้วก็ในช่วงเวลาที่ฉีดนะคะ โบแนะนำให้คุณผู้ชมฉีดในช่วงเช้านะคะ แดดอ่อนๆนะคะ เพื่อที่จะให้ ผักนะคะได้รับธาตุอาหารที่เต็มที่นะคะ ในการที่เราบำรุงลงไปแบบนี้นะคะ สำหรับวันไหนที่ไม่มีแดดนะคะคุณผู้ชมเราไม่ควรฉีดนะคะ เนื่องจากว่าจะทำให้ต้นผักของเราเนี่ยเป็นใบเน่าได้นะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามวลของ ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดของเราเนี่ยมันจะหนักกว่าพวกน้ำพวกอะไรนะคะคุณผู้ชมอาจจะมีเศษพวกไข่พวกอะไรหลงเหลืออยู่นะคะ มันอาจจะไปเกาะอยู่บนใบนะคะ แล้วก็ทำให้ใบเน่าได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะฉีดพ่นในช่วงที่แดดแรงๆ อากาศร้อนมากๆนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นใบเน่าได้เหมือนกันนะคะ ฉีดในช่วงเช้าแบบนี้จะดีกว่านะคะ เป็นช่วงที่ปากใบผักกำลังเปิดนั่นเอง แล้วก็จำง่ายๆนิดเดียวนะคะ ถ้าจะบำรุงนะคะ เราก็ฉีดพ่นในช่วงเช้าตอนที่ปากใบพืชเปิดนะคะ ในแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าจะเป็นการป้องกันนะคะ พวกศัตรูพืชเนี่ยเราก็ฉีดพ่นนะคะในช่วง เย็นนะคะ ช่วงที่พวกหนอนพวกแมลงนะคะกำลังจะมา กินผักของเรานะคะคุณผู้ชม ที่โบบอกนะคะ มันสามารถที่จะฉีดพ่นได้ตั้งแต่อายุ 14 วันขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ช่วง 25-35 วันเนี่ย พวกยอดเนี่ยกำลังแตกได้ดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยบำรุงทั้งใบนะคะ ให้มีรสชาติหวานกรอบ แล้วก็แตกยอดได้ดีด้วยนะคะคุณผู้ชม ฉีดพ่นได้ทั้งผักสลัด แล้วก็พวกผักสวนครัวต่างๆนะคะ มันก็จะเร่งดอกเร่ง ผลนะคะ ให้ มีขั้วที่เหนียวนะคะ แล้วก็แตกยอดได้ดีนั่นเองนะคะ เนี่ยพริก เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับวิธีการนะคะทำฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะคะแบบ 2 in 1 นะคะ แล้วก็วิธีการใช้งานนะคะคุณผู้ชมใครที่อยากจะลองทำสามารถทำได้เลยนะคะ มีวัตถุดิบง่ายๆนะคะ มีนมสดนะคะ มีไข่แล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเองนะคะเราก็เอามาผสมกันหมักไว้สัก 3 วันนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะคะ สูตรนี้ก็คือดีมากๆเลยนะคะ ช่วยเร่งดอกนะคะ เร่งยอดนะคะ ให้ผักสลัดของเรานะแตกใบได้ดีนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่ดีด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ